คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสถิตบนสวรรค์พระพิโรธของพระองค์นั้นเป็นแต่ชั่วขณะหนึ่ง และความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิตการร้องไห้อาจจะอ้อยอิงอยู่สักคืนหนึ่งแต่ความชื่นบานมาเวลาเช้าโดยความโปรดปรานของพระองค์พระองค์ทรงเลือกและแต่งตั้งข้าพงหลายให้เข้ามามีส่วนในพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ พระเจ้าทรงกอบด้วยความรักที่มั่นคงและพระองค์ทรงบริสุทธิ์และทรงยุติธรรมในการพิพากษาพระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระดำรัสสั่งสอนที่ทรงว่ากล่าวตักเตือนข้าพงหลายเพื่อให้ทุกๆคนได้ตระหนักอยู่เสมอว่าผู้หนึ่งผู้ใดมีใจคดก็ไม่จำเริญรุ่งเรือง และผู้ที่ลิ้นตลบตะแลงก็ตกอยู่ในความยากลำบาก และบุคคลที่ยับยั้งถ้อยคำของตนเองเป็นคนที่มีความรู้ และบุคคลผู้มีใจสงบเป็นคนมีความเข้าใจในพระวจนะของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้ายิ่งนับวันความบาปของคนในชนชาติของข้าพงหลายก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเห็นได้ชัดว่าทุกๆคนอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายจริงๆแม้แต่คนของพระเจ้าก็ให้เกียรติพระองค์เพียงแต่คำพูดแต่จิตใจภายในนั้นคิดกบฏต่อพระองค์บางก็ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม บางก็หันใจไปประพฤติตามอย่างคนที่ไม่เชื่อ รักเงินทองและแสวงหาการสรรเสริญจากปากของมนุษย์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณของข้าพงหลายด้วยฤทธิ์เดชจากพระวจนะของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้กระจายไปทั่วทุกๆจังหวัดในประเทศไทยมีผู้คนจำนวนมากมายติดเชื้ออยู่ในเวลานี้ เหตุเพราะไม่เชื่อฟังคำตักเตือนไม่ดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบข้าแต่พระเจ้าพระวจนะของพระองค์เป็นความจริงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเป็นผลพวงมาจากความบาปที่มนุษย์ได้ก่อขึ้นต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงระงับพระพิโรธของพระองค์ต่อคนในชนชาตินี้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาช่วยทุกๆคนกลับสู่สภาพดีและขอให้วิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในเวลานี้กลับกลายเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียและผ่านทางสื่อต่างๆทั้งทางรายการวิทยุโทรทัศน์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน